ไปลงยี่มาโดนแล้วโหลเาดาวยาดาวเหยาดาวปูไปปูไปายคนนี้ได้รคนนึงแล้วเีูเอาที่นี่ปูดหยาลงเหยาลงเหยาางโอ๊ยเหยาคว้าด้วยไปไลยเฮ้ยไอ้คว้าช่วย

มดเจ้าม oh, oh. oh wow. oh, ัดเอาเอ้ยม yeah. right. ัดเอ้เหี้ยมัดอามัดอาดิเจ้าไปไปไปมาดิมาดตายมันหล่อดวยเี่ยยิงโดนสองเมเต็มเลยพี่ตายสวยสวยได้บ้าเชี่ยเขาได้ตีองขาสองขาเร็ว